เอาทีนี้มีข่าวแปลกๆนะท่านผู้ชม อาจจะไม่ทราบว่าสวนงูสถานสวภา ก่อนหน้านี้ มีคนเอางูเหลือมงูหลามเนี่ยไปบริจาค
ค่ะ
แต่ทีนี้สวนมันมีพื้นที่จำกัด
ใช่ ล่าสุดเขาก็เลยประกาศแจ้งนะคะ งดรับบริจาคทั้งงูเหลือมและงูหลาม นี่เป็นแบนเนอร์ข่าวจาก สวนงูสถานสวภาค่ะ งดรับบริจาคเพราะว่าพื้นที่เลี้ยงงูมันไม่พอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ขออภัยในความไม่สะดวก
เออ ครับ เอออันนี้การแสดงนะแต่ว่าก่อนหน้านี้มีคนไปบริจาคมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้นะ
ไม่ต้องเอาไปบริจาคแล้ว ใช่ ใช่ค่ะ
งูเหลือมงูหลามนะแต่ที่เนี้ยตอนนี้งดก่อน
อืม งดพื้นที่เต็มแล้วค่ะ
นะแต่ถ้าใครมีงูเห่าเอาไปผู้กองได้
<chuckles>
รับเพิ่ม
รับแต่งูเห่าการเมืองแล้วมั้ง <laughs>
รับไม่อั้น งูเห่า งูเห่าทางโน้น
ค่ะ
นะแต่งูเหลือมงูหลามงด
งด
นะเอาไปบริจาคที่ไหนทีนี้ปล่อยป่า
ปล่อยป่า
นะ
อย่าไปฆ่าเขานะ
เออเหมือนบริจาคเหมือนเหมือนเอาแมวเอาสุนัขไปปล่อยวัดไปปล่อยวัดอะบางวัดเนี่ยเขาขึ้นป้ายเลยนะ
งดรับใช่ไหมคะ
ไม่รับนะเพราะว่ามาก็เป็นภาระวัด
ค่ะ
คนเอาไปปล่อยเนี่ยก็ต้องแหมต้องรับผิดชอบนะ
โอ้หรือว่างูมันเยอะเหรอ ถึงขนาดปิดแล้วอะ
อืม
ไม่รับบริจาค
นะมีจำกัดมีจำกัดพื้นที่จำกัด
มีจำกัด
ส่วนประเด็นเรื่องปราสาทตาเมือนธมนะวันนี้มีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ยืนยันนะฮะคุณพฤทธิพลประชุมผล ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก นำเสนอเอกสารหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เจ้าตัวบอกว่าฝากให้ท่านรัฐมนตรีกลาโหมได้ดูครับ จะได้รู้ว่าทำไมทหารไทยถึงไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ เพราะทหารหาญเขามีหน้าที่ปกป้องและรักษาอธิปไตยของชาติไทยให้คงอยู่ครับ นักการเมืองมาแล้วก็ไปแต่อธิปไตยของชาติไทยต้องคงอยู่แบบมั่นคงสืบไป เจ้าตัวก็นำเสนอครับเป็นเอกสารราชกิจจานุเบกษา เดี๋ยวลองดูทีละแผ่นฮะ นี่ลงวันที่เจ็ด แปดมีนาคมสองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบแปด นะ จังหวัดสุรินทร์ปราสาทตาเมือนธม อำเภอเมือง เนี่ย คือเป็นเอกสารที่ระบุ ว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ย ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติฮะ
อื
แล้วก็มีรายละเอียดเลขที่ปราสาทตาเมือนธม
ม
นี่ประกาศนาฬิกาเมื่อไหร่แล้วรายละเอียดเป็นยังไง นะมีพระปรางมีวิหาร
ค่ะ
นะมีระเบียงคด นะ นี่อันนี้คือรายละเอียดข้อมูลนะหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะ
อืม
นะมีการประกาศในราชกิจจาเลยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นการแสดงว่า เป็นของชาติไทยเราแน่นอน
ค่ะ
นะอยู่ในเขตแดนประเทศไทยถ้าไม่อยู่ในเขตแดนประเทศจะไป เป็น โบราณสถานได้ยังไง
ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงหลังนี่เองที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีทหารขึ้นมามีคนขึ้นมาท่องเที่ยว นะเพราะฉะนั้น เราต้องรักษาพื้นที่เอาไว้ แต่ทำยังไงไม่เกิดความขัดแย้งนั่นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะอันนี้คือข้อมูลที่คุณพฤทธิพลประชุมผลนะผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยเนี่ยโพสต์ใน เฟซบุ๊ก วันนี้ แฟนเพจโบราณนานมาก็เช่นกันฮะ ยืนยันว่าปราสาทตาเมือนธมมิใช่ข้อพิพาทแต่เป็นของประเทศไทยมาโดยตลอด โดยนำประกาศกรมศิลปากร กำหนดจำนวนโบราณสถานสำหรับชาติ ใช้คำนี้เลยนะ
ค่ะ
ในรายการดังกล่าวจังหวัดสุรินทร์เหมือนที่คุณพุทธิพลโพสต์เมื่อกี้
ค่ะ
แต่นี่ทำไฮไลท์ให้ด้วย ปราสาทตาเมือนธม อำเภอเมือง นี่ไงจังหวัดสุรินทร์ฮะ
ค่ะ
อาศัยอำนาจตามความมาตราหกแห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยโบราณสถานศิลปวัตถุโบราณวัตถุและการพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ กรมศิลป์จัดทำบัญชีโบราณสถานทั้งหลายที่มีอยู่ในสยามประเทศ
อืม
นะ
ก็คือในไทย
ใช่ครับ
อืม
นี่อันนี้คือเอกสารหลักฐานเอามานำแสดงเพื่อยืนยันว่าปราสาทตาเมือนธมมิใช่ข้อพิพาทแต่เป็นของประเทศไทยมาโดยตลอด
ตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดแปด นะคะ หลักฐานนี้นะคะ
อ่าเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่เพิ่งทำ
ก็ ทหารก็ต้องปกปักรักษา
ค่ะ
อำนาจอธิปไตยเหนือเขตแดน
ค่ะ
นะแต่ทำยังไงไม่ให้เกิดการสู้รบอ่ะ
อืม ไม่ให้ปะทะกัน
นะอันนี้ก็ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์
ค่ะ
ด่ากันบ้างทะเลาะกันบ้าง <laughs> ในพื้นที่ จนชาวบ้านไปดูเนี่ยรอลุ้นว่าทหารไทยกัมพูชาทะเลาะกันแล้วอืม
เสียงดังมาจะเสียงดังกลับบ้างไม่ได้เหรอฮะจำได้ไหม
เอออย่างนี้เป็นต้น
<laughs> ค่ะ
ส่วนเรื่องระหว่างประเทศฮะช่วงนี้ผู้นำระดับประธานาธิบดีหลายประเทศเดินทางไปถึงรัสเซียแล้ว
อืม
หนึ่งในนั้นคือประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
ถึงแล้วนะคะ
นี่คือคลิปบรรยากาศ หลังจากที่เดินทาง ไปถึงรัสเซียนะฮะ
ค่ะ
ประธานาธิบดีหลายชาตินะที่เดินทางไปเนี่ย
อืม ค่ะ
นะไปถึงหมดแล้วนะ
อืม
เพราะจะร่วมพิธีสวนสนามวันพรุ่งนี้ Victory Day ของทางรัสเซียจัดใหญ่มาก
ค่ะ
เนี่ยหลายชาตินะที่เดินทางไป สำหรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงทีนี้ นะพอไปถึงแล้วนะโอ้โหพิธีการต้อนรับฮะ นะนี่อันนี้เข้าทำเนียบเครมลินนะ แล้วดูด้านในทีนี้ นี่
ปูพรมแดง
ของเขานี่กว้างขวางยิ่งใหญ่มาก ไอตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน
สองมหาอำนาจเนาะอืม
เจ้าภาพเจ้าภาพ
โอ้โฮ
เนี่ยเดินมาจากคนละฝั่งเลยนะ <laughs> เป็นไงล่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห
แล้วดูธงชาติตั้งตระหง่าน
มาเจอกันตรงกลางฮะ
อา
โอ้โหสไตล์รัสเซียนี่ต้องใหญ่ไว้ก่อน
อลังการ
จะได้เห็นได้ว่าทำเนียบสิ่งก่อสร้างใหญ่ไว้ก่อน
อืม
นี่ โอ้โหเดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้ครับตอนสวนสนามมีกองกองทัพจีนมาด้วยนะทหารจีนมาด้วยแล้วมีทหารเมียนมาไปด้วย
วินาที ค่ะ อ๋อ
ผู้นำเมียนมาไปด้วย
ค่ะ
นะนี่อันนี้คือ จีนกับรัสเซียความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะแล้วก็พูดถึงจีนก็ต้องย้ำว่าเรื่องทุเรียนไทยไปขายในจีนเนี่ยคือชาวสวนเนี่ยกังวลมากเพราะเป็นตลาดหลักไง
ค่ะ
แต่นี่คือความพยายามของหน่วยงานไทยในจีนฮะ สำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรต่างประเทศประจำกรุงปักกิ่ง ได้มีการนำทัพทุเรียนกว่าสิบสายพันธุ์บุกนครฉางซามณฑลหูหนาน ตอกย้ำความเป็นอันดับหนึ่งของทุเรียนไทยในตลาดจีน นี่สำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรต่างประเทศประจำกรุงปักกิ่ง นี่คือพยายามตอกย้ำไงความเป็นผู้นำทุเรียนของเรา
ค่ะ
อยู่ที่หนึ่งในใจของผู้บริโภคชาวจีนแต่ปัญหาตอนนี้คือต้องผ่านด่านไปให้ได้
นั่นแหละสำคัญ
วันนี้รัฐมนตรีเกษตรฮะคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หัวหน้าพรรคกล้าธรรม วันนี้พูดถึงการเตรียมความพร้อมในการส่งออกทุเรียน ประจำฤดูการผลิตนี้ครับว่ากระทรวงเกษตร ทำงานใกล้ชิด กับกระทรวงเกษตร ระหว่างกระทรวงเกษตรกับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน หารือมาตรการต่างๆในการอำนวยความสะดวก เพื่อแก้ปัญหาการส่งออกทุเรียนอย่างต่อเนื่อง ในส่วนที่เป็นหน้าที่ของกระทรวงเกษตรเนี่ยที่ทำไปแล้วคือ การขึ้นทะเบียนห้องแลบเพิ่ม แล้วขอทบทวนห้องแลบนะที่ถูกเลิกไปนะ
ค่ะ
เพื่อให้เรามีแลบตรวจเพิ่ม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ประเด็นคือทุเรียนเริ่มออกผลนะ จะส่งออกให้ทันเวลาได้ยังไง ตอนนี้ก็มีการประสานกับศุลกากรศุลกากรจีนให้กำชับด่าน ทำงานพิเศษตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์เพิ่มเจ้าที่เพิ่มอุปกรณ์ กำลังประสานใกล้ชิดเพื่อให้ได้ความสะดวกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องของทุเรียนฮะเพราะว่าการตรวจวิเคราะห์สาร บี วาย ทู ในทุเรียนสดในบ้านเราเนี่ยตอนนี้มีห้องแลบเก้าแห่ง นะที่มีการตรวจสอบอยู่ถือว่าเพียงพอแต่ตอนนี้ไปติดก็คือเรื่องด่าน
อืม
แต่เรื่องนี้เรื่องด่านนี่นะ อันนี้ความเห็นผมนะ ต้องไม่ใช่เรื่องของกระทรวงเกษตรกระทรวงเดียวกระทรวงเกษตรเขาดูเรื่องผลิต
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องขายเนี่ยต้องพาณิชย์แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ต้องระดับนโยบายคือท่านนายก
ใช่ๆ
ต้องประสานระหว่างประเทศอ่ะ
อืม
มันถึงจะปลดล็อกตรงนี้ได้
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เรื่องสำคัญนะควรจะเร่งให้ความสนใจไม่ใช่หันหน้าไปแต่ทางสหรัฐอย่างเดียวนะอันนั้นก็ต้องเอานะแต่จีนเนี่ยอันเนี้ยประโยชน์เป็นแสนล้านต่อปี
ค่ะ ต้องเร่งเจรจา
แล้วมันเน่าเสียได้ด้วยไงทุเรียนน่ะ
ใช่
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
เนี่ยวันนี้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นประธานเปิดงานวันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ
อืม
นะประจำปีงบประมาณหกแปดอันนี้ที่กระทรวงแรงงานนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้มีการ พูดคุยผู้บริหารกระทรวงแรงงานและมีผู้แทนจาก ไอ แอล โอ ผู้แทนภาครัฐแรงงานนักเรียนนักศึกษา นะย้ำถึงความปลอดภัยในการทำงานไม่ใช่แค่ข้อบังคับทางกฎหมายแต่คือหลักประกันพื้นฐานของชีวิตแรงงานไทยทุกคน และยิ่งยุคนี้เทคโนโลยีดิจิทัล เอ ไอ มีบทบาทมากขึ้น การพัฒนาทักษะแรงงานต้องคู่กันไปกับการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย กระทรวงแรงงานมีนโยบาย Safety Thailand เป็นรูปธรรมบังคับใช้กฎหมายเข้มงวด เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุร้ายแรงจากการทำงานลงไม่เหลือไม่เกินหนึ่งต่อ หนึ่งพัน คน ลดการเสียชีวิตจากการทำงานเหลือไม่เกินสามต่อ หนึ่งแสน คนภายในปีเจ็ดสามครับ แล้วก็หาแนวทางในการดูแลรับมือจากเรื่องภัยพิบัติรวมไปถึงอุบัติเหตุในอนาคตด้วย
ค่ะ
บาดเจ็บแก้ไขได้แต่สูญเสียเราเรียกกลับคืนมาไม่ได้ กระทรวงแรงงานจะทำทุกทางเพื่อให้แรงงานไทยปลอดภัย รวมไปถึงคนที่ทำงาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย
อืม
กลับบ้านได้ปลอดภัย ออกมาทำงานทุกวัน ต้องมั่นใจว่าจะได้กลับบ้านทุกวัน
ค่ะ
นะอันนี้คำกล่าวของรัฐมนตรีแรงงานในที่ประชุมวันนี้
อืม
นะ คือหนึ่งเกษตรกรนะ
ค่ะ
สองผู้ใช้แรงงานเนี่ย
ใช่
อันนี้คือกระดูกสันหลังของประเทศไทย
ต้องดูแลให้ดี
ทั้งสองส่วนนะ
ค่ะ
สำคัญไม่แพ้กัน
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวเป็นข่าวแล้วนะคะ เราจะปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศการจุดบั้งไฟล้าน นี่เป็นบรรยากาศที่งานบุงบ้านบุงบ้านเอ่องานบุญเดือนหกที่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ ส่วนเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ